สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ แอดพลัส รายงานราคาทองคำประจำวันที่ 10 เดือน 3/2565 ราคาทองคำรายวันวันนี้ ราคาทองคำแท่ง 96.5% ขายออกราคา 31,100 บาทถ้วน รับซื้อราคา 31,000 บาทถ้วน ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ขายออกราคา 31,600 บาทถ้วน รับซื้อราคา 30,440 บาทจุด28 สตางค์ สำหรับการเคลื่อนไหวการปรับเปลี่ยนระหว่างวัน วันนี้ทองมีการปรับเปลี่ยนอยู่จำนวนทั้งหมด 10 ครั้ง ลบ 500 บาท และก็บวก 50 บาทอีก 3 ครั้ง ลบ 50 บาทอีก 2 ครั้ง และบวกขึ้นมาอีก 50 บาท 1 ครั้ง ลบไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็บวกขึ้นมา 50 บาทอีก 1 ครั้ง ก่อนที่จะปิดลงครั้งที่ 10 บวกขึ้นมาเพิ่มอีก 100 บาท ราคาทองครึ่งสลึง 3,863 บาท รวมค่ากำเหน็จ 4,363 บาท ทอง 1 สลึง ราคา 7,725 บาท รวมค่ากำเหน็จ 8,225 บาท ทอง 2 สลึง หรือ 50 สตางค์ ราคาอยู่ที่ 15,450 บาท รวมค่ากำเหน็จ 15,950 บาท ราคาทองคำนี้เป็นราคาที่ขณะรายงาน ท่านสามารถตรวจสอบย้อนหลังกับแพลตฟอร์มสมาคมค้าทองคำได้ตลอด ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่มากดไลค์กดแชร์กดรับฟัง แอดพลัสก็มาพบกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่มารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ